สวัสดีครับ วันนี้ก็ว่างๆนะครับ ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยววันนี้จะมาลองถอดกรองอากาศนะครับ ของเจ้า Harley Davidson Electra Glide ปี สองพันห้า นะครับ ก็จริงๆแล้วสภาพกรองก็น่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ แต่ว่าพอดีช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ รายได้ไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะถอดกรองตัวเดิมออกมาทำความสะอาดมาเช็ดเป่านะครับ แล้วก็จะใส่กลับเข้าไปคืนนะครับ เพื่อให้อากาศที่เข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับ จะได้สะอาดสะอาดนะครับสำหรับ Harley Davidson นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดก็จะต่างจากรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออื่น ตรงที่ว่าประแจก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ Hex อ่าครับหกเป็นรูปดาวครับ หกเหลี่ยม หกเหลี่ยม แต่เป็นหกเหลี่ยมแบบแบบแฉกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอด ก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ พอดีกรองตัวนี้ก็เป็นกรองตัวครอบกรองเป็นกรองแต่งนะครับ ก็อาจจะถอดสองชั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ติดตามได้เลยครับกรองอากาศของเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนผมก็จะเป็นของแต่งนะครับ มีตัวครอบ มีลายกระโหลกนี้นะครับ ตัวลายกระโหลก ตัวลายกระโหลกจะปิดทับอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้รถดูดูขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกรองออกนะครับ เหมือนเคยนะครับ ชุดประแจหกแฉก Hex นะครับดาว นี่ครับ กรองอากาศถอดมาแล้วสภาพ โอ้เยินมากเลยครับ อ่าสภาพเยินมาก ก็จะเป่าแล้วก็ เช็ดคราบนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันไอเสียนะครับ ที่ออกมาแล้วก็จะ เดี๋ยวใส่กลับเข้าไป ก็ข้อควรระวังนะครับการถอดใช้เองก็ น็อตนะครับ ตัวน็อตมันจะมีความยาวไม่เท่ากันเพราะนั้นเวลาเราถอดก็ต้องจำด้วยนะครับว่า ตัวนี้ตัวนี้นะครับน็อตจะสั้นส่วนตัวบนน็อตจะ น็อตจะยาวกว่าเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องจำด้วยนะครับว่าถอดแล้วใส่ไปแล้วเดี๋ยวไม่เหมือนเดิมนะครับสวยครับ ก่อนอื่นก็ผ้านะครับเช็ด ทำความสะอาดเช็ดผ้า ทำอะไร อุปกรณ์ง่ายครับไดร์เป่าผมครับ โอ้ไม่ดีเลยนะครับ เมื่อกี้เราเป่าเราก็ลืมปิด ครับ เมื่อเป่าแล้วก็ มันก็จะดู สะอาดขึ้นนะครับ มันก็จะดูสะอาดขึ้น นะครับก็น่าจะน่าจะโฟลว์ขึ้น นะครับ แล้วเราก็จะใส่กลับเข้าไปนะครับ ครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ ทำความสะอาดกรองอากาศ ก็มีหลายอย่างครับที่เราสามารถ ดูแลรถ ของเราเองได้ นะครับ ก็อันนี้เป็นการซ่อมบำรุง หลักการเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้า ถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนกรองอากาศอันใหม่ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ พวกเราได้ ชมกันนะครับ ก็ถ้าชอบถูกใจก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับผมก็ สวัสดีครับ